ททท.สำนักงานตราดร่วมกับเทศบาลตำบลเกาะช้างใต้จังหวัดตราดแถลงข่าวการจัดงานตามรอยเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงที่เกาะช้างครั้งที่ 16 ครับ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีกรกฎโอภาสผู้อำนวยการสำนักงานททท.สำนักงานตราดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวเตรียมจัดงานตามรอยเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงที่เกาะช้างครั้งที่ 16 กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 ธันวาคมนี้ที่วัดวัชคามคชทวีปตำบลเกาะช้างใต้อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดเพื่อร่วมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อชาวตราดภายในงานจะมีกิจกรรมที่สำคัญอาทิการตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำตกทานมะยมพิธีอัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์จากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สู่มณฑลพิธีบวงสรวงโดยขบวนเรือมาดจากอ่าวสลักคอกสู่วัดวัชคามโคชทวีปบ้านสลักคอกตำบลเกาะช้างใต้พิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและการแสดงรำถวายพระพรโดยเยาวชนเกาะช้างครับ ทั้งนี้วัดวัชคามคชทวีปเป็นนามพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อคราวเสด็จมาที่ตำบลเกาะช้างใต้ขณะนั้นทางวัดยังไม่มีพระอุโบสถจึงได้กราบบังคมทูลพระกรุณาให้ทรงเหยียบที่สำหรับสร้างพระอุโบสถจนกระทั่งเป็นที่ตั้งของพระอุโบสถในปัจจุบันวัดแห่งนี้จึงนับเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์สำคัญของชาวจังหวัดตราดทั้งนี้นักท่องเที่ยวสามารถแต่งกายชุดย้อนยุคแบบไทยร่วมงานได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่งานการศึกษาสำนักปลัดเทศบาลตำบลเกาะช้างใต้หมายเลขโทรศัพท์ 039 553 059 ในวันและเวลาราชการครับ